มา มาลูกจะสาทก จะยกว่าแลถึงพระคุณของแม่ที่เคยประคับประคองมา แม่มันก้าวมันเดินอะไรจะเกินพระมารดาคุณท่านหลายไปหน้าจะเคยน้อยไปนี้ คุณแม่นี่สูงเกินกว่าภูเขาเหล่ากาให้กำเนิดลูกมาจนชีวิตลูกมี ตอนอุ้มท้องนั้นเต็มทนร้อนรนเอาเต็มที่แทบจะสูญชีวีวอดวายชีวัน ระหว่างอยู่ในครันก็ประมาณเก้าเดือนอย่างนำกายย่ายเยือนย่ายถีบย่ายยัน ใจแม่แข็งไอ้สำคักคุณเลยมากเอาสำคัญให้กำเนิดลูกนั้นแล้วก็เลี้ยงลูกนำ ดินฟ้า มาเทียบก็ยังใหญ่ไม่เท่าตลอดกระทั่งภูเขาภูเวียงภูคำแม่ดูหูดูตาดินฟ้าก็ดูต่ำแม่ประเสริฐเลิศล้ำสูงลิ่วเลิศลอย กลัวจะเลี้ยงใหญ่แต่ละคนลำบากลำบนไม่ใช่เล่นจนอินทรีย์ไม่มีเย็นเหงื่อก็เยิ้มไหลโอย แม่กล่อมให้นอนจนลูกนิ่ง แม่ไม่เคยทิ้งเลยลูกน้อยแม่หาเสบียงมาเลี้ยงต้อยเลี้ยงใหญ่เลี้ยงโต แม่นั่งเจ้าเฝ้าประคองไม่ให้มองให้มัวไม่เคยด่าว่าลูกชั่วมีแต่เชิดอลูกโช ตอนขานมพอคุณน้อยนั่นสูงลอยเด็กคุณโนแม่นี่คนใหญ่โตคือก็คุณยายต่าง ไม่ว่าเยี่ยวว่าขี่แม่นี่ไม่เคยบ่นยังล่างตัวล่างต้นล่างหน้าล่างตา ไม่มีแม่จะโตใหม่ เลี้ยงจนใหญ่โตมาโตแข้งโตขาโตวันโตคืน พอรู้เดินก็ดื้อด้านแม่นั่นก็ทนได้แม่ทนห่วงทนใยทนส่งทนยืน ว่านอนก็เยี่ยวรถผ่าออมจนผ่าเปียกผ่าอื่นแม่เลยนอนไม่เป็นตื่นหาผ่าตุ้มอีกเป็นตน ยามลูกป่วยไข้แม่ก็ให้หวานยาปกปักรักษาเดพอดอกรักซ้อน เดี๋ยวร้องครางร้องอ่อยพอลูกน้อยร้องอ่อนแม่ก็ยกใส่อูก่อนจับสายอูกวย แม่ไข่ยืดลูกไข่ยืดไข่เยื่อแม่เลยเสียในอารมณ์จิตใจก็ระทมเชิงระทดระทวย คนไข่มีเขาตายมากกลัวลูกรักจะตายมวยเห็นลูกหันลูกอวยแม่ก็อุ้มลูกเอา แม่กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูอุ้มชูเลี้ยงด้วยป้อนเคป้อนขวยป้อนน้ำป้อนเขา แม่เคยบั่นเคยบากมีแต่นักไม่เคยเบาแม่ต้องทนลูกเอาหาเลี้ยงลูกเอง อยากให้เลอเลิศเชิดชูหาอยู่หากินหาทรัพย์หาสินหาสารหาเซ็ง ต้องรีบรับรีบร้องแม่ก็ต้องรีบเร่งหาเสบียงมาเลี้ยงลูกเองไม่ให้อดดอกลูกเอ๋ย ทั้งเสือสวมกางเกงใส่แม่หาให้นุ่งห่มไอ้สำงามสำชมได้พองามสามเชย แม่ตามแก่ตามไข่หามาให้ลูกตามเคยไม่ให้ลูกเป็นทุกข์เลยต้องถูกฝนถูกลม
ลบ ถ่ายสูงสูงกว่านั้นไม่ได้มี
เลี้ยงจนลูกโตใหญ่พ้นภัยพิบัติเอาจนลูกงามชัดงามรูปงามโฉม ไม่มีมาดอกนาชั่วใครเห็นตัวก็น่าชมดีเพราะแม่แกอบรมประคองรูปโอบเรา
หัวหน้าเอ้ยโทโทตาลายหมดแล้ว
จงยกแม่ไว้เหนือกล่าวเธอลูกเต้าหมดทุกคนแม่มาปลอบมาโยนเลี้ยงเหยื่อมายาว แม่เคยบั่นเคยบากมีแต่นักไม่เคยเบาแม่หาเลี้ยงลูกเต้าไม่ให้ตัวลูกตาย คุณแม่เลยสูงเกินกว่าภูเขาละโอกาคุณแม่ยังมีมามีมากมีไม้ แม่เลี้ยงเราเอาบุญ ให้ลูกๆเธอทูลแม่เอาไว้อย่าให้มโนท่านเราในเพราะท่านเป็นพระของเราเนือง จงเลี้ยงหูเลี้ยงตาเองต้องหาเลี้ยงตอบมันยังจะถูกตามระบอบอย่าระบาระเบอ ถนอมใจ ท่านไว้แน่ให้เลี้ยงพ่อแม่เองไว้เนออย่าให้ท่านนั่งแลเธอลูบท้องแลทาง คือว่าปัจจัยสี่เองต้องมีในอารมณ์ให้อาหารและนุ่งห่มและผ้าถุงนุ่งหาง ให้ยารักษาโรคให้ที่อาศัยไม่ต้องรอให้หน้าอาสั่งจงทำไปให้ได้ทุกอย่างหมดทุกมือทุกยาม จงเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้ให้กำเนิดเองมาจะไปไหนภายหน้าจะได้ไม่มีภัยนำบรรดาลูกทุกๆคนให้ฟังไว้ทุกๆคำให้มันรักแต่ทางธรรมทางบุญ ทางทาน ตอนท่านสูญชีวิตเองต้องทำบุญไว้กรวดน้ำตามไปให้ไปคูนไปหาร ทำยันป่ายันธง คือว่าส่งวิญญาณท่านให้ลอยวูไปสู่สวรรค์บนสว่างเอาเสวย เท่านั้นแล้ว